กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะขอบพระคุณนะครับคุณจิรายุนะครับที่ได้แนะนำข้อมูลเกี่ยวกับอีธานวินเทอร์จนได้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับและก็สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งมาชมวิดีโอวิเคราะห์และอธิบายเนื้อเรื่องวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอตอนก่อนๆที่ผมได้พูดถึง Resident Evil 7 เอาไว้ใน Channel ของเราได้นะครับเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยครับซึ่งวิดีโอนี้เราจะมาขยายประวัติและก็โอกาสความเป็นไปได้ของตัวละครเอกของเราในภาคที่ 7 ว่าจริงๆแล้วอีธานนั้นมีเบื้องหลังเป็นใครกันแน่โดยหลักฐานที่สำคัญที่อาจจะ ย้ำนะครับว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอีธานวินเทอร์ก็คือสมุดโน้ตของสเปนเซอร์ผู้เป็นประธานบริษัทอัมเบรล่านั่นเองครับ สมุดบันทึกเล่มนี้ถูกพบในเนื้อเรื่องของ Resident Evil 5 ใน chapter ที่ 6 นะครับ ใจความในบันทึกนั้นบอกว่า ฉันเพิ่งได้รับข่าวการทำลายเมืองแรคคูนซิตี้ ในที่สุดชาวอเมริกันก็เริ่มตอบโต้พวกเรา ฉันหวังว่าการใช้อาวุธทางทหารเช่นนี้คงทำเพื่อป้องกันประชาชนของตัวเอง จากการก่อการร้ายของชนชาติอื่น ซึ่งดูเหมือนเหตุการณ์แบบนี้จะยังได้ผลอยู่ ในขณะที่อันตรายที่มาจากภัยคุกคามของการระบาดของทีไวรัสนั้นเป็นของจริง ฉันไม่คิดว่าชาวอเมริกันจะยอมให้อภัยรัฐบาลของตัวเองจากการสังหารประชาชนอเมริกันไปกว่าแสนคน ฉะนั้นถ้าความจริงนี้ถูกเปิดเผย ผนวกกับการบริหารงานที่ล้มเหลวแล้วก็เขาคงไม่ต้องการแบบนั้นแน่ ซึ่งเขาในที่นี้นะครับผมคิดว่าอาจจะหมายถึงประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ เพราะแม้ขนาดเด็กธรรมดาคนหนึ่งยังรู้เลยว่าพวกเขาจะต้องไล่ล่าอัมเบรล่าแน่ และทั้งหมดก็เพื่อปกปิดความผิดพลาดและโบยความผิดเรื่องเหตุการณ์ทำลายเมืองแรคคูนซิตี้ให้กับอัมเบรล่า และดูเหมือนว่าอัมเบรล่าจะต้องรับผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์แรคคูนซิตี้ไปด้วย ทว่าอาจจะไม่มากเท่าเพราะว่าอัมเบรล่าก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือสำหรับค้นคว้าวิจัยไวรัสต้นแบบ นั่นก็หมายความว่าถึงจะไม่มีเครื่องมือนี้แล้ว งานค้นคว้าก็ยังคงไม่ตาย มีเพียงพนักงานระดับล่างของบริษัทเท่านั้นที่จะได้รับผล ตราบใดที่ความลับเรื่องงานวิจัยไวรัสต้นแบบนั้นยังคงอยู่ ฉันก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ที่สำคัญตอนนี้ฉันมีแผนสำรองเตรียมเอาไว้แล้วด้วย สถานีวิจัยที่แอฟริกายังคงเป็นความลับอยู่ ที่นั่นสร้างไว้เพื่อผลิตไวรัสต้นแบบ มันคือสิ่งที่เราเพิ่งผลิตได้ช่วงปลายปี 80 และมีเพียงเจ้าหน้าที่มือดีของบริษัทเท่านั้นที่รู้เรื่องสถานีวิจัยแห่งนี้ เพราะเราค่อนข้างเก็บความลับเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างดีเช่นกัน ผนวกกับการที่เจ้าหน้าที่จำนวนน้อยมากๆที่เคยทำงานที่นี่ถูกส่งไปทำงานต่อที่อื่น แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด หัวหน้าศูนย์วิจัยไบเล่ก็ยังถูกกักตัวให้ทำงานที่สถานีวิจัยแอฟริกามากว่า 30 ปีจวบจนปัจจุบัน และคนอื่นๆก็ไม่ต่างกันทุกอย่างเป็นไปตามแผนของฉัน เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานีวิจัยแห่งนี้หายไป ความเชื่อมโยงที่จะชักใยมาถึงอัมเบรล่าก็จะหมดไปด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ระดับ 10 ทุกคนที่รู้เรื่องสถานีวิจัยนี้จะต้องถูกกำจัดทิ้งทั้งหมด และสุดท้ายความลับของฉันก็จะยังคงเป็นความลับต่อไป เฉกเช่นสมบัติที่ถูกฝังซุกซ่อนเอาไว้ หากไม่มีแผนที่ก็คงจะไม่มีใครพบเจอ และเนื้อหาต่อจากนั้นจะเป็นรายชื่อเจ้าหน้าที่ระดับ 15 คนนะครับที่ถูกฆ่าปิดปากแล้ว 3 คน อีกคนนึงถูกคุมขัง อีกคนยังไม่ทราบที่อยู่ และถัดไปคือรายชื่อเจ้าหน้าที่ระดับ 9 7 คนที่ถูกสังหารแล้วทั้งหมด แต่ที่สำคัญก็คือเจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์คนสุดท้ายดันชื่อว่าอีธาน W นะครับที่ระบุสถานะว่าเสียชีวิตแล้วเช่นกัน ความน่าสนใจมันเลยอยู่ตรงนี้เลยครับว่าแท้จริงแล้วอีธาน W คนนี้จะเป็นอีธานวินเทอร์หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราลองไปคิดเล่นๆในฉากสุดท้ายที่อีธานบอกกับเจ้าหน้าที่อัมเบรล่าที่ลงมาช่วยว่าทำไมพวกนายถึงเพิ่งมาเอาตอนนี้ ฉะนั้นจึงเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่เขารู้อยู่แล้วว่าอัมเบรล่าต้นสังกัดเดิมของเขาจะมาช่วย ผนวกกับฉากเริ่มต้นขณะที่อีธานกำลังขับรถมายังดาวี่เขาคุยโทรศัพท์กับชายคนหนึ่งครับซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร จะเป็นเพื่อนธรรมดาทั่วไปหรือว่าเป็นคนในอัมเบรล่าซึ่งผมไม่สามารถยืนยันให้คุณผู้ชมได้นะครับในประเด็นนี้ และคุณผู้ชมลองไปคิดเล่นๆดูนะครับว่าถ้าอีธาน W คืออีธานวินเทอร์จริงๆ แล้วเขาคืออดีตนักวิทยาศาสตร์ของอัมเบรล่าด้วย เรื่องราวต่อจากนี้จะน่าติดตามขนาดไหน แต่จริงหรือเท็จนะครับคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับอีธาน W จะเป็นอีธานเวสลีย์อีธานวอลเกอร์อีธานวอเตอร์หรือว่าอีธานอะไรกันแน่แคปคอมจะเป็นผู้ให้คำตอบพวกเราเองครับ เอาละครับวิดีโอนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม The Moof ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ